ถึงแม้ว่าจะเคลียร์ไม่จบ แต่รัฐธรรมนูญบังคับให้เราต้องเคลียร์ให้จบ <laughs> เพราะมันกำหนดคุณสมบัติเอาไว้ถูกไหม
เรา จริงๆเงื่อนไขเนี่ยไม่ได้บังคับแต่ปัญหาคือลองคิดดูสิว่า
อืม
ถ้าเราเอาตัวเราเนี่ยเข้าไปรับตำแหน่งและตำแหน่งนั้นก็ไปตั้งอยู่บนความไม่แน่นอน
ครับ
เพราะต้องรอคดีเราเนี่ยมันมันมันไม่น่าจะถูกมารยาทในความรู้สึกผม
อืม ครับ อ่ามันเสียเวลาตัวเราด้วยแล้วก็เสียเวลากับ
ครับ
ในเรื่องของการทำงานด้วยนะครับนะครับ มองสิ่งที่มันเกิดขึ้นในการเมือง ยังไงบ้างครับหลังรัฐประหารมาผมข้ามช่วงเวลาเลยนะครับ
อืม อืม
ช่วงรัฐประหารเนี่ยไม่ต้องไปพูดถึงมันอยู่แล้วเพราะเราคงรู้ว่าเราเรามองอย่างไร แต่มองตั้งแต่ช่วงที่มีรัฐธรรมนูญฉบับหกสิบมีการเลือกตั้งผ่านมาสองครั้งผมถามรวมๆก่อนนะครับแล้วถ้ามีประเด็นจะเจาะลงไป
ครับ อืม
ว่าพี่เอกมองสิ่งที่มันเกิดขึ้นปรากฏการณ์เรื่องเรื่องการเมืองที่มันเกิดขึ้นในไทยยังไงบ้างแบบกว้างๆครับ
เอากว้างที่สุดเลยนะ
อ่าครับ
เอ่อ ตอบไงดีจะได้คลุมพี่ตอบงี้แล้วกัน ตอบว่า ความประมาทบางอย่าง ทำให้เกิดรัฐบาลทักษิณ
อืม
ความประมาทบางอย่าง ทำให้เกิดพรรคก้าวไกล
อืม
นะ ทั้งหมดนี่มันมาจากการอยู่ในอำนาจนาน
ครับ
จนคิดว่าเราเป็นคำตอบของสรรพสิ่ง
ครับ
แต่สุดท้ายเนี่ยมันมีคนจำนวนมากที่เขาเกิดขึ้นมาจากฐานใหม่
อือฮึ
อายุใหม่กลุ่มประชากรใหม่เครื่องมือใหม่
ครับ
นะครับความจริงเด็กเกิดใหม่มีตลอดเวลา
ครับ
และจำนวนก็ไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงมาก สามแสน สี่แสน ห้าแสน คน
ครับ
นะครับ แต่เด็กใหม่ที่เกิดขึ้นในขณะนี้เนี่ยอายุเพียงแค่ บางทีมันยังไม่ผ่านป หนึ่งเลย เขาก็ใช้เครื่องมือสื่อสารละ
อือฮึ
หรือเด็กกว่านั้นอีกต่อไปจะเด็กลงเด็กลงเรื่อยๆ
ครับ
เครื่องมือสื่อสารนี่มันทำให้เขาเกิดความมั่นใจใหม่เขามี
อืม
confidence ที่คนรุ่นเก่าไม่มี
ครับ
แล้วความมั่นใจตรงนี้นำเขาไปสู่ความคิดที่ว่าเขาจะกระโจนไปข้างหน้า
ครับ
ต้องต้องเข้าใจว่านี่เป็นธรรมชาติมนุษย์
อือฮึ
สังเกตไหมว่ามนุษย์เนี่ยพอคลานก็อยากจะยืนนะนะ
อือฮึ
เด็กอะ
ครับ
แล้วพอยืนก็จะไปละ
ครับ
จะไปละแล้วเดินได้ไม่กี่ก้าวกูจะไปละนะหกล้มป้าบนลุกแล้วไปต่อใหม่
อืม อืม
แล้วพอขาแข็งมือแข็งร่างกายดีอะไรสิ่งที่ทำต่อไป คือไปอยู่บนล้อ
อือฮึ
ชอบสิ่งที่เคลื่อนได้
ครับ
ชอบจักรยานจากสามล้อกลายเป็นสองล้อ ชอบสเก็ตบอร์ดชอบทุกอย่างที่เป็นสิ่งที่เราเพราะอะไรรู้ไหมเพราะมันให้ freedom
ครับ
มันให้เสรีภาพ
อืม
พอคนเราโตแล้วมันอยากได้เสรีภาพ
ครับ
ผมเลยอยากจะพูดว่าเด็กรุ่นหลังเนี่ยเขาก็ไม่ต่างจากคนรุ่นที่ผ่านมาเพียงแต่ว่ารุ่นหลังนี่เขามีความสามารถในการที่จะรู้สึกได้เร็วว่าเขาอยากได้อะไร
อืม
แล้วเขามีมีนซึ่งมีวิธีที่จะเอามาซึ่งสิ่งเหล่านั้น
ครับ
ได้เร็วขึ้นซึ่งตรงนี้มันทำให้เกิดความตึงเครียดกับผู้ใหญ่
ครับ
เพราะผู้ใหญ่เนี่ยต้องการที่จะเป็นผู้อุปถัมภ์ต่อ
อือฮึ
ในขณะที่เด็กบอกว่าไม่จำเป็นละเขาอยากได้แค่บางอย่าง
ครับ
ไอ้ตรงที่ว่าจะให้อะไร รับอะไรพึ่งอะไรกันแค่ไหนเนี่ยนี่แหละคือข้อตกลงใหม่ที่ผู้ใหญ่กับเด็กต้องทำด้วยกัน
ผมขอประโยคนี้อีกสักครั้งหนึ่งว่าความประมาททำให้เกิดรัฐบาลทักษิณ
อืม อืม
ความประมาททำให้เกิดพรรคก้าวไกล
ครับ
ความหมายตรงนี้คือ
พูดยาวไปเดี๋ยวผมก็จะกระเทือนซางกันนะนะเอาว่าอย่างนี้ก็แล้วกัน
<laughs> ครับผม
เอาว่าณขณะหนึ่งเนี่ยประเทศไทยคิดว่าเราไม่ต้องมีพรรคการเมือง ที่มาตอบคำถามอะไรประชาชนเนี่ย
อืม
เพราะระบอบของรัฐเนี่ยตอบอยู่แล้ว
ครับ
นะรัฐเนี่ยดีที่สุดอยู่แล้ว
ครับ
เป็นพ่อเป็นแม่อยู่แล้ว เป็นระบบอุปถัมภ์ที่คนไทยก็แค่ทำตัวเป็นเด็กดีแค่นั้นน่ะ
ครับ
ก็ดีแล้ว แต่ปรากฏรัฐบาลทักษิณเข้ามาแล้วมาเสนออะไรที่มันประหลาดมากในตอนนั้นในยุคนั้นนะ
อืม อืม
เช่นสามสิบบาทรักษาทุกโรค
อืม
จะบ้าเหรอ
ครับ
นะยาเสพติดจะปราบจะบ้าเหรอ
ครับ
กองทุนหมู่บ้านโอท็อปจะเอาสินค้าในหมู่บ้านเราเนี่ยเหรอออกไปสู่โลกเหรอ
ครับ อืม
นะกองทุนหมู่บ้านชุมชนเยอะแยะนะ ที่พูดเนี่ยไม่ใช่พูดเชิงโฆษณาจะพูดว่า แนวคิดตรงนั้นเป็นแนวคิดที่คุณทักษิณกับทีมงานในขณะนั้นซึ่งก่อนผมจะเข้านะผมไม่ได้มีส่วนนะ
ครับ
โยนเข้าสู่บรรยากาศในการเมือง
อืม
แล้วก็มีคนจำนวนหนึ่งตอบรับ
ครับ
บอกอยากเห็นมานานแล้ว นี่คือสิ่งที่ระบอบรัฐก่อนหน้านั้นไม่เคยนึกว่าจะมีคนที่ต้องการสิ่งนี้
อืม
ไอ้คำว่าเผลอหรือคำว่าลืมคือตรงนี้
ครับ
ขณะเดียวกันทางรัฐบาลเราก็อยู่มานานไทยรักไทยพลังประชาชนเพื่อไทยชนะมาตั้ง ห้าหก ครั้ง
ครับ
จนกระทั่งเราก็เผลอเหมือนกันว่าคำตอบเรามันน่าจะคลุมแล้วนะ
อือฮึ
ปรากฏมันมีกลุ่มประชากรใหม่ขึ้นมาบอกยังไม่คลุม
อืม
อยากได้อย่างอื่น
ครับ
เพราะว่าสิ่งที่เราเสนอมาทั้งหมดเนี่ยในนามของไทยรักไทยพลังประชาชนเพื่อไทยเนี่ย มันเป็นการ perfect สิ่งที่เรียกว่าสิทธิของรัฐ
ครับ
คือรัฐเป็นฝ่ายให้
ครับ
รัฐเก็บภาษีแล้วก็เอามาให้ แต่ในขณะเดียวกันมันเกิดข้อถกเถียงใหม่ว่าสิทธิของรัฐหรือสิทธิของคนเนี่ยมันใหญ่กว่ากัน
อือฮึ
คนในรัฐ
ครับผม
นะซึ่งเด็กรุ่นใหม่มันก็มีเครื่องมืออยู่กับมือเขาเนี่ยเขาบอกว่า เขา Google ได้ด้วยตัวเขาเองเนี่ย เขายังต้องเคารพราชบัณฑิตไหม
อืม
ใช่ไหม
ครับ
แล้วถ้ายิ่งกว่านั้นมันจะหนักขึ้นไปอีกว่าในเมื่อเขารู้ด้วยตัวเองแล้วเนี่ย เขาจะถามพ่อถามแม่เขาไปทำไม
อืม
พอนั่งอยู่โต๊ะอาหารปั๊บทุกคนมีโทรศัพท์ตรงนั้นไปคนละไปคนละ
ครับ
เพราะนั้นเนี่ยประเด็นก็คือว่าอะไรคือตัวที่จะเชื่อมคนเหล่านี้เข้าด้วยกันอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
อย่าว่าแต่ประเทศเลยแค่ครอบครัว
อือฮึ
อะไรที่จะเชื่อมเข้าด้วยกัน สังเกตไหมว่าการสนทนาในครอบครัวมันสั้นลงสั้นลงสั้นลง
ครับ
น้อยลงน้อยลงน้อยลง
ครับ
แล้วหลายคนก็ ยินดีที่จะติดต่อผ่านทางดิจิตอลศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่งตัวอักษรเนี่ยมากกว่าที่จะพูดกัน
อืม
หลายคนเนี่ยศิลปะการพูดต่ำลงจนต่ำถึงต่ำที่สุดเพราะไม่ค่อยได้พูดกับมนุษย์
ครับ
ใช้วิธีสื่อสารวิธีอื่น
อา
หรือการเขียนลองลองเอาลายมือสิ
ครับ
เดี๋ยวนี้ลายมือพังพินาศพินาศสันตโรหมด
อา เพราะส่วนใหญ่พิมพ์เอา
เพราะไม่ค่อยได้เขียน
ครับผม
อะไรที่ไม่ใช้มันก็เสื่อม
ครับ แต่วันนี้ที่พูดถึงว่ามันมีกลุ่มคนใหม่
อืม
ขึ้นมาในแง่ตรงนี้เนี่ย แต่ว่าพอออกไปอธิบายในบริบททางการเมือง
อืม
พอความเป็น เป็นพรรคการเมืองเมื่อสักครู่นี้พูดถึงทางรัฐบาลทักษิณ
ก็ผู้ใช้สิทธิ์ไงผู้ใช้สิทธิ์ที่เพิ่มเติมขึ้นไง
อา
นั่นแหละ
แต่ที่
นั่นคือบริบทใหม่
ครับผม แต่อย่างกรณีของพรรคก้าวไกลเนี่ยจะมีจะมีเสียงที่
อืม
อ่ะ พูดจริงๆว่าก็เคย
เอางี้แล้วกัน
เคยโหวตให้กับทางเพื่อไทยมาก่อนเนี่ย
เอางี้ผมก็ไม่ได้อยู่พรรคอนาคตใหม่ก้าวไกลนะ แต่ผมรู้มาจากวงในอ่ะซึ่งผมคิดว่าไม่ผิดนะ
อืม
ตอนที่ก้าวไกลชนะเพื่อไทยสิบที่นั่งเนี่ย คนที่ประหลาดใจที่สุดคือก้าวไกล
ครับ
ไม่คิดว่าตัวชนะและไม่ได้เตรียมตัวเลย
ครับ
เราก็รีบขวนขวายทำตัวให้มันชนะแล้วก็เจรจากันในตอนนั้น
อืม
เพราะว่าแม้แต่ก้าวไกลซึ่งเป็นคนนำเสนอความเปลี่ยนแปลงเนี่ยณขณะหนึ่งก็ยังไม่ตระหนักว่ามันมีความเปลี่ยนแปลงจริงเกิดขึ้น
อืม
หรือไม่แน่ใจมันจะมากพอที่จะ make a difference หรือสร้างความแตกต่าง
ครับ ครับ
ผมคิดว่าตรงนี้มันกลายเป็นทุกข์ร่วมกันนะ
ครับ
เพื่อไทยกับก้าวไกลไม่ต่างกันมากตรงนี้นะต่างคนต่างเซอร์ไพรส์นะ
อืม
ไอ้ชนะกับแพ้คราวที่ผ่านมาเนี่ย
อืม
เพราะเราไม่รู้ว่าสังคมเปลี่ยนไปขนาดนี้แต่เราเป็นนักการเมืองนักการเมืองคือ artist of possibility
ครับ
คือศิลปินผู้สร้างความเป็นไปได้
ครับ
ก็ต้องรีบเรียนรีบศึกษาหรือไม่ก็ออกไป
อือฮึ
ผมถือว่าเป็นเรื่องท้าทายเพื่อไทยแพ้ก้าวไกลคราวนี้สิบที่นั่งเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ช่วยเพื่อไทยที่สุดแล้ว
ครับ
เพราะมันทำให้สิ่งที่เราเผลอไปเนี่ยเราจะไม่เผลออีก
อืม สิ่งที่เราเผลอไป
อืม
เราจะไม่ไม่เผลออีก
หรือพยายามจะไม่เผลออีก
การตั้งรัฐบาลที่ผ่านมามันกลายเป็นภาระอันหนักอึ้งของทางเพื่อไทย
ครับ
ในการเลือกตั้งสมัยหน้าเหมือนกันนะ ไปอ่ะเอาแค่ประโยคนี้ก่อนนะ
อืม
ประโยคนี้พี่เห็นด้วยกับที่ผมพูดหรือว่าไม่เห็นด้วย
เห็นด้วยเห็นเห็นด้วยแต่ชีวิตของเรามันสร้างจากความทุกข์นะ
อืม
มันไม่ได้สร้างจากความสุขนะ
ครับ
เราออกมาสู่โลกกว้างจบจากโรงเรียนไหนก็ตามมาเนี่ย
ครับ
เราเริ่มต้นจากการที่อยากได้รถอยากได้บ้านอยากแต่งงานอยากมีลูกใช่ไหมอยากอย่างนั้นอยากอย่างนี้อยากไปเห็นสิ่งที่ไม่เคยเห็นอยากไปทั่วโลก
อือฮึ ครับ
สำหรับคนที่ไม่ได้มีตังค์นะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเมื่อมีความอยากเนี่ยถึงได้พยายามสร้างฐานะเพื่อให้บรรลุสิ่งสิ่งเหล่านี้
อืม
มันเป็นสปิริตของมนุษย์อะ
ครับ
ที่มันจะเอาความทุกข์หรือความไม่สบายใจเนี่ยมันเป็นฐานในการสร้างความสำเร็จผมไม่เห็นมันเสียหายเลย
อืม
ที่เราจะเริ่มต้นจากความรู้สึกมันยาก
ครับ
ถ้ามันสบายสิอีกทีระวังไว้ให้ดี
ครับ
อืม
การสื่อสารทางการเมืองเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆโดยเฉพาะยุคนี้เนี่ย
โอ้ สำคัญ
ที่ทุกคนเข้าถึงเข้าถึงสิ่งนี้เนี่ย
เกือบจะที่สุด ถูกถูก
อันนี้เป็นคำอธิบายที่ทุกผมเชื่อว่าทุกคนเห็นด้วยหมดไม่ว่าจะพรรคการเมืองไหนถูกไหมครับการสื่อสารเนี่ยมันเข้าไปถึงในระดับนี้และประชากรแม้กระทั่งอยู่ในจุดที่อาจจะมีการพัฒนาน้อยมากที่สุดในบางจุดเนี่ยเขาก็มีอุปกรณ์นี้อาจจะไม่ทุกคนแต่ทุกแต่หลายคนก็มี
เห็นด้วยเห็นด้วย เอางี้เมื่อได้ข่าวว่ามีเด็กๆขายตัวทางเพศเนี่ยเพื่อจะไปซื้อโทรศัพท์
อือฮึอืม
พี่ก็หยุดคิดแล้วว่าแสดงเขาเห็นคุณค่าของการสื่อสารการที่เขาจะเข้าไปในวินโดว์ของโลกเนี่ย
ครับ
มากกว่าเรื่องอื่นที่ผู้ใหญ่เคยบอกว่าสำคัญ
ครับ
พรหมจารีช่างมันเถอะเอานี่ก่อน
แต่ว่าพอมาพอมาอธิบายเรื่องนี้กับกับกับเรื่องการเมืองยกตัวอย่างเรื่องของการ
อืม
หาเสียงเลือกตั้งเนี่ยสิ่งที่มันมันมา disrupt การหาเสียงในแบบเมื่อก่อนจนทำให้มันส่งผลต่อคะแนนเสียงพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองจะได้เยอะขึ้นหรือพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่งจะน้อยลงและสิ่งที่มีคำหนึ่งที่พี่เอกพูดไปตอนต้นก็คือเรื่องของ digital footprint ที่มันก็จะอยู่ในนี้
อ๋อครับ
ตลอดไป เรามองยังไงบ้างฮะจากการที่
เดี๋ยวแล้ว
พอยุคสมัยมันเปลี่ยนไป
เราแบ่งเป็นสองส่วนนะคุณกายนะ
ครับผม
ส่วนแรกที่คุณกายถามถึงว่ามันมีผลกระทบยังไงต่อการการเมืองกันนะ
ครับผม
ไอ้สิ่งนี้การวันที่สองคือเรื่อง digital footprint
ครับ
ในส่วนแรกเนี่ยพี่อยากตอบอย่างนี้ว่ามันไม่ได้อยู่ที่ความเร็วอย่างเดียว
ครับ
มันอยู่ที่ความชัดเจน
อือฮึ
นะครับ อย่าง อันนี้ความเห็นส่วนตัวผมนะถ้าพรรคไม่เห็นด้วยก็ก็อย่าโกรธเลย
ครับผม <chuckles> ครับ
ผมคิดว่าสองอาทิตย์สุดท้ายเนี่ย เราแพ้ตรงมีลุงไม่มีเรา
อือฮึ อือฮึ
นี่คิดแบบนั้น
ครับผม
นะเพราะมีลุงไม่มีเราเนี่ยจะถูกหรือจะผิดก็ตามมันชัด
ครับ
เราไม่ได้พูดถึงผิดถูกเราพูดถึงมันชัด
ครับ
มีลุงไม่มีเราไม่ต้องคิดเลย
ครับ
แล้วบางคนเนี่ยติดต่อมาจะติดตามมาร้อยเรื่องเนี่ยเขาอาจจะตัดสินด้วยเรื่องเดียว
ครับ
ลุงอย่างเดียว
อือฮึ
นะอันนี้คือตัวอย่างของการบริหารตัวเองกับระบบนี้ว่าคุณ คุณใจถึงพอไหมที่จะเอาชีวิตทั้งชีวิตเนี่ยมาลงเอยด้วยประโยคเดียว
อือฮึ
แล้วคนก็จะบอกคุณดีหรือเลวด้วยประโยคเดียว
ครับ
มัน มันเหมือนหนังคาวบอยที่ยืนดวลปืนกันเลยนะ
ครับผม
เก่งมาจากไหนไม่รู้แต่นัดเดียวเลยนะ
อือฮึ
ถ้าพลาด ส่วนอันที่สองคือ Digital Footprint เนี่ย มันจะกลายเป็นผลดีทางประวัติศาสตร์เพราะว่ามันไม่เคยมีประวัติศาสตร์ที่บันทึกได้อย่างถาวร
ครับ
เหมือน Digital Footprint ผมเนี่ยแทบจะไหว้เครื่องมือสื่อสารอยู่ทุกวันเลยนะ
อือฮึ
ว่าโอ้วันนี้เราไม่ได้รับความเป็นธรรมไม่มีใครอยากฟังเราสักคน
ครับ
แต่อีกห้าปีอาจจะมีคนอยากฟัง
ครับ
แล้วเมื่อมีคนอยากฟังไอ้ของเก่ามันทยอยกลับมาได้
อืม
มันมัน reborn ได้
อืม
ในยุคเก่ามันทำไม่ได้อะนี่คือความดีงามของยุคนี้
อืม อ๋อ ยกตัวอย่างมันมีคลิปหนึ่งในยูทูบอาจจะอยู่มาสิบปีที่แล้วแต่ตอนนั้นเราไม่มีใครสนใจที่จะฟังเราเลยแต่ว่า
มัน เอา คำว่า reassess
ครับผม
ประเมินใหม่ reevaluate
ครับ
มันทำได้ด้วยการมี digital footprint
อืม
ถูกไหมล่ะ
ครับผมนะครับ